สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมก็จะมาเล่าสู่ มิจฉาชีพให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังกันทั่วโลก มิจฉาชีพตัวใหม่นี้ก็น่ากลัว น่ากลัวเรื่องอะไร เรื่อง แบงก์ปลอม ธนบัตรปลอม เงินดอลลาร์ปลอมมาจากต่างประเทศ เขาบอกว่า เขาสร้างคอนเทนต์มา เขาสร้างความเท็จมาให้กับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างของพวกกระผมนี่ มันไปส่งผู้โดยสารเสร็จแล้ว เขาบอกว่า เขารีบ ขึ้นเครื่อง กลัวเครื่อง กลัวรีเลย์อะไรเครื่องจะไม่ทันเนาะ เลยเขาให้มาหนึ่งร้อยดอลลาร์ ไอ้มอไซค์เขาก็ดีใจเนาะ ดีใจมาก พอได้เงินหนึ่งร้อยดอลลาร์แล้วก็ดีใจ พอมาถึงก็มีให้เพื่อนๆดู ว่าเป็นของแท้ พอสรุปแล้วมันจะเป็นของปลอมได้ยังไงทีนี้ เรามาวิเคราะห์ไปด้วยกันเนาะทุกท่าน คือ พอรู้ว่าเป็นของแท้แล้วทีนี้มีคนมาขอซื้อ มีคนมาขอซื้อ สองพันสาม หนึ่งร้อยดอลลาร์ ก็ขอซื้อ สองพันสาม พอ ซื้อเสร็จแล้ว เขาไปเก็บไว้ เขาไปเก็บไว้ในตัวของเขาอีกประมาณสองเดือน พอ ถึงสองเดือนเขาก็เอาแบงก์อะไปไปขอแลกมาจากธนาคารหรือมาจาก คนที่รู้ รู้เรื่องธนบัตรนี่แหละ พอไปแล้วก็บอกไปดูแล้วเป็นของปลอมเขาก็เลยไม่เอา เขาก็วิ่งกลับมาเขาวิ่งกลับมาเขาบอกว่ามาบอกเงินนี้ไม่ใช่ของแท้ เอา แล้วคุณบอกว่าของแท้แล้วทำไมอยู่ตั้งสองเดือนแล้วทำไมคุณเพิ่งมาบอก แล้วผมจะมีเงินที่ไหนให้คุณ อ่าไอ้คนนี้ก็พูดถูก แล้วก็ผมฟังแล้วมันฟังไม่ขึ้น ว่าคุณเอาเงินเข้าไปอยู่สองเดือนคุณไปนอนก่อน แล้วคุณจะเอาเงินเก่านั้นมาคืนไหม ตอนเอาไปเราก็ไม่ได้จด เลข คุณเอาเงินมาให้เขาคืนมันเป็นไปได้ มันใช่หรือเปล่า นี่ก็เลยพากัน พูดอยู่แค่นี้เขาบอกไม่เป็นไรหรอก ถ้าไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเขาพูดอย่างนี้ เงินแค่สองพันสามไม่มีปัญหา เขาพูดอย่างนี้เฉยเลย พูดแบบใส่อารมณ์ให้กับไอ้คนที่ขายให้ คนที่ขายให้หมอไม่มีเงินที่จะให้หรอกเงินมันต้องสองเดือนแล้วทำไมคุณเพิ่งจะมาบอก อ้าวแล้วคุณไปสองเดือนแล้วคุณเอาเงินอะไรมาให้ นี่ มีเรื่องของเรื่องในการ หลอกโดย ที่ใช้เป็นเงินดอลลาร์ก็ให้ มิจฉาชีพตัวนี้ให้ระวังด้วยนะครับส่วนนี้ให้ทุกคนแท็กซี่ใครโดนแล้วก็ไม่มีโอกาสได้พูดได้คุยเนาะก็เลยไม่รู้ มีตอนนี้ก็ มีได้ยินแต่เรื่องคนอื่นตอนนี้มาอยู่กับตัวพวกเราเองเพื่อน YouTube ทุกคนทุกช่อง หากว่าท่านได้ฟังคลิปนี้แล้วก็กรุณาบอกเพื่อนๆต่อไปอย่าให้เขาหลอกเราได้บางทีก็ไปหลอกแถวบ้านนอกเรา บอกว่าผมต้องการใช้เงินจะไปตรงโน้นตรงนี้ส่วนมากจะหลอกได้แต่พวกรวยๆส่วนมากเพราะคนบ้านนอกเราก็ไม่รู้จะไป รู้เรื่องอะไรกับเงินพวกนี้ขนาดผมยังไม่รู้เลยว่าเงินเป็นแบบไหนยังไม่เข้าใจเลยโอเคสำหรับคลิปนี้อย่าให้เขาหลอกเราได้เนาะ ไม่ว่าแต่มอเตอร์ไซค์รับจ้างอย่าว่าแต่พวก รถแท็กซี่เนาะไปลงปุ๊บโอ้โหผมรีบพี่มีตังทอนเปล่า โอ้ผมมีอยู่เป็นดอลลาร์เดี๋ยวผมให้ไปเลยดีกว่าผมรีบเขาพูดคำนี้ออกมาเราก็ดีใจ ขับรถยิ้มแป้นไปเลยพี่น้อง พอมาถึงบ้านมา พอไปแลกเขาบอกว่าปลอมเป็นไง ไอ้ยิ้มนั่นก็หมดเลยทีนี้โดนเขาแล้วขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับเตือนไว้ โอเคครับผมสวัสดีครับ